ม ถึงคราวรวมดาวพระสุขสมงามสมสุขสนุกพิรม อยู่ต่างโลกจากรวมรักทุกคนประจักษ์ฝากไมตรีรำวงวันนี้สุขีรื่นรม เพ่งปะถึงปะถึงปะว่ามาสุขใจหรือไทย จิตชิดลมอารมณ์สุขเอ่ย มารำร้องเพลงลำนำร่ายรำเฮฮาถึงคราวจะสุขสนุกนักหนาเย้ายวนวิญญาอารมณ์ ถึงคราวพวกเราพระสุขสมงามสมสุขสนุกพิรม อยู่ต่างโลกต่างจุงรัก ทุกคนประจักษ์ฝากไมตรีรำวงยามนี้สุขสีรื่นรมเพ่งปะเพ่งปะเพ่งปะว่ามาสุขใจหรือไทยรื่นรมรักชิดชมอารมณ์สุขเอ่ย บุรีรัมย์เดี๋ยวนี้เลิกตำน้ำกิน ท้องฟ้าก็มีนกบิน บนดินก็มีข้าวเขียว สาวสวยแก้มเรือ ไม่เชื่อก็ลองมาเที่ยว อีสานกำลังสีเขียวขอเชิญมาเที่ยวบุรีรัมย์ขอเชิญมาเที่ยวบุรีรัมย์ ผ่านมาอีสานเชิญแวะบ้านหมู่เฮาปวดหนักปวดเบาแวะกินข้าวกินน้ำตัวดำแต่ใจขาวนั่นโนชาวบุรีรัมย์เช้าสายบ่ายค่ำก็ไม่เคยตำน้ำกินก็ไม่เคยตำน้ำกินแนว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